เป็นคำถามที่น่าสนใจครับทำอย่างไรอย่าให้เนื้อแพะสาบนะครับ ก็ผมฟังคำบอกเล่าจากลูกค้าหลายคนนะครับ แล้วก็ลองทำตามดูครับ เริ่มตั้งแต่มือเชือดเลยครับ มือเชือดเนี่ยนะ คนที่โคกโพปัตตานีเล่าให้ผมฟังว่าแกก็เคยทำครับ แกบอกว่าต้องอาบน้ำก่อนคนเชือดเนี่ยนะครับ เกี่ยวกันไหม น่าจะเกี่ยวนะเดี๋ยวเหงื่อไหลใครย้อย ลงไปโดนแพะอาจจะสาบได้นะครับ ต่อมานะครับแกบอกว่า เวลาลงมีดเนี่ย ด้านซ้ายเนี่ยให้ทามะนาว ด้านขวาหอมแดงนะครับ อันนี้สูตรสูตรของ คนที่อำเภอยะหริ่งนะครับ บอกมาแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ สูตรของคนที่หนองจอกแกบอกว่า ถ้า ถลกหนังเนี่ยแพะจะไม่สาบ แต่แพะเนี่ยจะสาบที่หนังแกบอก อ่าสูตรของคนที่หนองจอกว่ามาแบบนี้นะครับ สูตรของคนที่กระบี่นะครับ บอกว่า เวลาทำเนื้อแพะที่ชำแหละเสร็จแล้วเนี่ยจะแกงเนี่ยนะ ให้ล้างด้วยกะปินะครับ ผมลองแล้วครับ ล้างด้วยกะปินะครับ กลายเป็นเหม็นเคยแทนครับ <laughs> เหม็นกะปิแทนครับ ไม่สาบแพะแต่ว่าสาบกะปิแทนนะครับ ผมนะครับ ลองลองดูด้วยวิธีของตัวเองครับ ล้างนะครับล้างให้น้ำไหลผ่าน สักหน่อยนะครับให้สะอาดนะครับแล้วถูถูถู เสร็จแล้ว ก่อนที่จะทำนะครับก่อนที่จะแกงหรือว่า ทอดหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ลวกก่อน ลวกสักสองสองน้ำนะครับ ลวกแล้วล้างลวกแล้วล้างสักสองน้ำนะครับ ดีขึ้นเยอะนะครับไม่สาบนะครับลองดูครับ